ก่อนหน้าที่จะเข้ามาอัดรายการวันนี้เนี่ยผมเพิ่งเจอ ข้อความข้อความหนึ่งคือมีลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งไป ไปเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการออกแบบบ้านอะไรทำนองนี้ แล้วเขาเข้าไปก็ไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์สินแสท่านหนึ่งเนี่ยกำลังให้คำแนะนำกับเจ้าของบ้านอยู่
ครับ
สินแสท่านนั้นบอกว่า บ้านลื้อเนี่ยมีห้องน้ำเยอะๆแล้วจะดีจะรวย เป็นอย่างนั้นเหรอฮะ
ผิด
อืม
ฮะผิด ผิดอย่างมหันต์ ครับ
บ้านบ้านหนึ่งมีห้องน้ำได้กี่ห้อง
เอ่อบ้านบ้านหนึ่งมีห้องน้ำได้กี่ห้องมันมีกี่ห้องก็ได้
อืม
ตราบเท่าที่ยังรักษาสมดุลแล้วไม่ไปบริหารจัดการ ที่ผิด
อืมอืม
คือไม่ไปทับตำแหน่งมงคลประจำตัว
อืม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นสินแสท่านนั้นก็พูดไม่ผิดซะทีเดียวเขาก็บอกว่าบ้านหรือมีห้องน้ำเยอะๆแล้วจะดี
ไม่เอ่อห้องน้ำเนี่ยเป็นลักษณะของความรั่วไหล ยิ่งมีน้อยเท่าไหร่
อืม
ยิ่งดี
อืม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 นี่คือที่ผมยกตัวอย่างมานี่ก็คือว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า วิชาฮวงจุ้ยเราสังคมไทย เริ่มเรียนรู้หรือเริ่มเปิดมันมากขึ้นให้วิชาเหล่านี้เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันมากขึ้นแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าวิชาที่เรากำลังศึกษาหรือเอาไปใช้อยู่นั้นเป็นวิชาที่ถูกต้อง